เราก็รู้ว่าเราตั้งความหวังไว้เยอะ เราต้องใช้แรงต้องใช้ความร่วมใจร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆนะทั้งประชาชนที่เป็นอสม.หรือว่าบุคลากรวิชาชีพสุขภาพต้องทำไปเรื่อยๆ หยุดเมื่อไหร่ก็กลับไปสูบอีก เลิกบุหรี่เราก็จะสุขภาพดี ร่ำรวยเงินทองด้วยอยากเชิญชวนทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะจากคำถามที่ว่าการที่จะให้ ลดคนสูบบุหรี่นะคะระดับของประเทศไทยเองหรือระดับโลกนี้ก็ตามก็อยากจะขอเรียนให้ทราบว่าที่จริงแล้วเนี่ยเป้าหมายเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละเนื่องจากว่า ประเทศไทยเราเป็นภาคีขององค์การอนามัยโลกเพราะฉะนั้นเมื่อองค์การอนามัยโลกกำหนดประเด็นว่าอย่างไรเนี่ยนะคะเราก็มักจะต้องปฏิบัติตามทีนี้องค์การอนามัยโลกเนี่ยกำหนดประเด็นไว้ว่าจะให้คนสูบบุหรี่ลดได้ลง 30% ในปี 2568 ก็เพราะฉะนั้นเราก็วางกำหนดเกณฑ์เอาไว้เหมือนองค์การอนามัยโลกแต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะของเราที่เราจะกำหนดของเราเองอย่างเช่นเมื่อ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนคงจำได้ที่ทางสสส.เนี่ยได้ทำเรื่องที่ว่า3ล้าน3ปี เลิกบุหรี่ทั่วไทยเทิดไท้องค์ราชัน อันนั้นน่ะก็พวกเราที่ทำเนี่ยก็เนื่องจากว่า เราเห็นว่าในปี 2568เนี่ยเราจะต้องลดลงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันทำตั้งแต่ตอนนี้ ในปีใกล้ๆ 2568 เราจะสบายขึ้นหมายความว่าเราได้เริ่มช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนเลิกสูบบุหรี่ไปแล้วได้ตั้งแยะเลย คือที่จริงเนี่ยนะเราก็รู้ว่า เราตั้งความหวังไว้เยอะ แต่การทำให้เลิกบุหรี่เนี่ยไม่ใช่ง่าย เราต้องใช้แรงต้องใช้ความร่วมใจร่วมมือ กับพวกเครือข่ายต่างๆนะทั้งประชาชนที่เป็นอสม.หรือว่าบุคลากรวิชาชีพสุขภาพนะคะให้ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันก็ดีกว่าเราไม่ทำเหมือนในอดีตเมื่อก่อนนี้นะคะลดลงได้ช้ามากแต่ตอนนี้จากการที่เราร่วมกันทำเนี่ย ก็ลดได้มากขึ้นนะกว่าที่เราไม่ได้ทำนะคะเพราะฉะนั้นก็ แต่ว่ายังต้องเหนื่อยต่อไปอะนะเพราะว่าต้องทำไปเรื่อยๆหยุดเมื่อไหร่มันก็กลับมาอีก เพราะว่าถ้าหากคนที่สูบแล้วเนี่ยกลับไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ เดิมๆนะเพื่อนที่ยังไม่เลิกสูบ เพื่อนชักชวนก็กลับไปสูบอีกหรือว่าไม่งั้นเนี่ยก็จะเสียเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้อาจารย์ว่ามีผลแน่นอนเลย อันนี้เนี่ยได้มีการทำศึกษาวิจัยนะที่กรมควบคุมโรคเมื่อสัก 2-3 ปีที่ผ่านมา โดยมีคุณหมอสุทัศน์ของเราที่จากเครือข่ายแพทย์ก็ไปร่วมด้วย ได้การไปศึกษาที่โคราชนะในคน 2,000 คน โดยแบ่งกันว่า 1,000 คนเนี่ยใช้ยา อีก 1,000 คนไม่ใช้ยา ผลออกมาชัดเจนเลยนะคือศึกษาในคนที่ให้เลิกบุหรี่12 อาทิตย์ 24 อาทิตย์ ผลออกมาปรากฏว่าคนที่ไม่ใช้ยาเนี่ยเลิกได้ 15.3% ถ้าใช้ยาช่วยเนี่ยเลิกได้ 39.3% จากการศึกษานี้เห็นชัดเจน ว่าถ้าใช้ยาเนี่ยช่วยได้เยอะนะคะคือไม่งั้นเนี่ยที่ไม่ใช้ยาก็คือไม่ใช่ไม่ใช้อะไรเลยนะใช้คำอธิบายพูดจานะคะแล้วก็อาจจะมียาอมนะหรือยาดอกขาวซึ่งเป็นยาแพทย์แผนไทย แต่ว่าคนพวกนี้ นะคะคือพอถ้าหากว่าทำอย่างนี้ไม่สำเร็จ เราให้ยาเขาเนี่ยเขาสามารถนัดได้คือคนที่ใช้ยาเนี่ยส่วนมากเราจะผ่านขั้นตอนพวกนี้ไปแล้วแต่ไม่สามารถเลิกได้ก็เราใช้ยาอันนี้จะช่วยทำให้เลิกได้เปอร์เซ็นต์สูงขึ้นกว่าแน่นอนอันนี้ชัดเจนนะ ใช่ค่ะต้องผ่านขั้นนี้มาก่อนบางคนพูดนิดเดียวก็เลิกได้ แต่บางคนที่ hardcore หรือเขาติดมากๆเลยเขาก็ไม่ได้พวกนี้เราต้องใช้ยา นะคะทีนี้ยาจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนบางคนอาจจะเข้าใจผิด คิดว่ายานอร์ทริปทิลีน อันนั้นเนี่ยเป็นยาช่วยเลิกบุหรี่ที่จริงไม่ใช่นะ ยานั้นเนี่ยเป็นพวกยาที่เขาใช้ในคนไข้โรคประสาทนะแต่ยาตัวนั้นน่ะกินแล้วเนี่ยคนไข้ง่วงแล้วก็ปากแห้งคอแห้ง มีผลข้างเคียงเยอะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็ไม่ค่อยอยากใช้หรอกแล้วมันไม่ใช่คือคนไข้หลับอ่ะก็เลยไม่สูบนะแต่ไม่ใช่นั่นแล้วแต่ว่ามีคนเข้าใจผิดบอกว่าโอ้ยยาเลิกบุหรี่ในบัญชียาหลักมีอยู่แล้วที่จริงไม่ใช่นะคะแต่ตัววารินิคลินเนี่ยเป็นตัวที่ศึกษาแล้วพบว่าใช้ได้ดีคือคุณหมอที่ มีประสบการณ์ในการรักษาคนติดบุหรี่นะเขาได้ศึกษาแล้วค่ะ คือ เรื่องการทำบุหรี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายขณะนี้พวกเราเนี่ยช่วยกันผลักดัน จนมีพรบ 2560 ออกมาแล้วนะคะ เราก็ยังขาดอีก 2-3 อย่าง แต่หลักอีกอย่างหลักๆอีกอย่างก็คือยาช่วยเลิกบุหรี่ซึ่งเราก็ได้ทางกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขและทางเครือข่ายก็ได้พยายามที่จะผลักดันอันนี้เข้ามานะคะเพื่อว่า คนที่ยากจริงๆเราไม่ได้ทุกคนว่าไม่ใช่ว่าทุกคนต้องใช้ยาหมด คนที่ยากจริงๆพวก hardcore จริงๆเราถึงจะให้ แล้วจากการศึกษาเนี่ยพบว่าไม่ได้สิ้นเปลืองมากเลย ยาถูก ช่วยเลิกบุหรี่เดี๋ยวนี้ก็ราคาลดลงเยอะนะคะแล้วก็ที่เราจะให้ทางรัฐบาลที่จะให้เนี่ยก็ให้เพียง2 เดือนเท่านั้นเอง ถ้าเลิกไม่ได้ก็คงช่วยไม่ได้แล้วนะคะแต่ว่าโดยมากแล้วเนี่ยมักจะเลิกได้ เพราะพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่ตั้งใจ และเต็มใจที่จะเลิกเขาถึงจะมารับยาจากเรานะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับในการช่วยรณรงค์ให้เลิกบุหรี่เนี่ยนะคะร่วมมือร่วมใจกันทำต่อไปสำหรับท่านอื่นที่ยังไม่ได้มาร่วมในโครงการนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะถ้ามีโอกาสหรือมีจิตอาสาที่จะทำเรื่องนี้มาติดต่อกับพวกเราได้นะคะมีหลายหน่วยงานมากเลยนะคะขณะนี้ตามต่างจังหวัดก็มีสมาพันธ์ จังหวัดนะคะแล้วก็มีคณะกรรมการบุหรี่ประจำจังหวัดนะคะซึ่งอันนี้เป็นทางการเลยก็สามารถติดต่อประสานงานหรือขอความช่วยเหลือหรือว่าให้ความร่วมมือได้นะคะตามองค์กรเหล่านี้นะคะที่ทำงานเรื่องบุหรี่อยู่ทั้งนี้ก็เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนคนไทยและทำให้เราสามารถอดออมเงินได้ เลิกบุหรี่นะคะเราก็จะสุขภาพดีแล้วก็ ร่ำรวยเงินทองด้วยเพราะไม่ต้องเสียเงินซื้อบุหรี่ซึ่งขณะนี้ราคาแพงมากเลยนะคะอยากเชิญชวนทุกท่านค่ะ